สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกุลพัฒน์กุลเจริญ 1/3 ส่งเข้าประกวดค่ะ มีใครในที่นี้ยัง move on ไม่ได้ไหมคะ เพราะว่าในที่นี้เนี่ย คน move on เนี่ยมันมี 2 ประเภทค่ะ คนที่ move on ไม่ได้นะ ก็คือคนที่นั่งฟังอยู่กับตัวหนูเองค่ะ
ที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอได้ใช่ไหม ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้ เลยถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้ มีคนยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม แต่ฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอ กันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน เมื่อที่เราทั้งสองต้องจากกัน เข้าใจ แม้ว่าเธอไม่หวนคืนกลับมา ก็แค่เธอไม่ลืมช่วงเวลาดี กว่าไหม เราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้ เสมอ